หอมหน่อยสิขอหอมหน่อยสิรักมากเลยอืมอืมไหนเบบี้แม่อยู่ไหนมามีรักหนูที่สุดเลยนะลูกเนาะมามีรัก ต่อให้ลูกเป็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แม่ก็รัก รักแบบไม่มีเหตุผลเลยนะลูกนะมามีรักหนูที่สุดเลยมามีรักหนูนะลูกเข้าใจไหมแม่จะปกป้องหนูอย่างที่สุดเลยจ้ามามีรักหนูนะคะรักนะมามีรักหนูนะลูกไหนไหนแม่ดูสิแม่ดูสิหนูจะเป็นสัตว์หรือหนูจะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาแม่ก็รักหนูนะลูกนะแม่ก็รักนะคะแม่ไม่ได้รังเกียจหนูเลยอืม